วันนี้ผมจะพาทุกคน มาดู ทุเรียนทำแบบออร์แกนิกครับ ไม่ค่อยพ่นยา ไม่ได้พ่นยาเลย ส่วนปุ๋ยก็ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปล่อยแต่น้ำ ดู วันนี้ก็จะมาตัดหญ้ากันครับ ก็ รก แต่ก็อยู่ได้ ใบไม่ร่วงเฉยอ่ะ เจอนกเหงาก็ ไม่เป็นไร ดู ดูใบของมัน ไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับ ดูโคนต้น ส่วนดอกที่ออกมาก็ แล้วแต่มันจะติด ไม่ได้พ่นแคลเซียมโบรอนอะไรทั้งสิ้น ฆ่าพงฆ่าเพี้ย ลายดอกลายแดง ดูใต้ใบ เพี้ยเต็มเลย แต่ก็อยู่ได้ครับ ดู แต่ละต้น ก็ดอกออกมาดีโคนต้นก็จะมาตัดหญ้ากันวันนี้ ดูหางแย้ จะติดไหม ติดก็ติด ติดก็อยู่ ไม่ติดก็เอาต้น ดู จะติดไหมก็ คอยดูกันครับ อันนี้ผมมาดูแล ดูแลให้นาย ตั้งแต่ปลูกมา ตั้งแต่ต้นเล็ก จนต้นใหญ่แล้วครับ อันนี้ดูแลให้นาย ต้นนั้นตายละ นายเขาไม่ใช้ยาเคมีทั้งสิ้น เขาบอกตายก็ ปล่อยมัน เขาไม่เอายาอะไรมาราดมันทั้งสิ้น นี่ก็ไม่ได้ผมฉีดยาอะไรทั้งสิ้น แค่ตัดแต่หญ้า ปล่อยแต่น้ำ ปุ๋ยก็ใส่แต่ปุ๋ยคอก แรกๆก็ใส่ปุ๋ยเคมี พักหลัง นายเขาบอกว่า ไม่ต้องใส่ เขาจะทำชีวภาพ ปล่อยมัน เขาบอกว่าทุเรียนเมื่อก่อน แถวบ้านเขาอะ ปลูกมา แทบจะไม่ได้ใช้ยาเลย มันก็ยังติดให้ได้กินเลย เขาว่าอย่างงี้ อันนี้เขามาอยู่ปากช่อง พอดีเขามาซื้อที่ดินแดงอยู่ ก็ บอก เขาก็มาเดินดู รดแต่น้ำ กิ่งยังไม่ต้องแต่งเขาว่างี้ ดู มัน มันจะได้กินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่าแถวบ้านเขาอะ ไม่ขนาดมันอยู่บนภูเขาอะ มันยังได้กินเลยทุเรียนป่าเขาว่างี้ เดี๋ยวมันก็ติดถึงเวลามันก็ติดเอาต้นไว้ก่อนอ่ะ อันนี้ต้นได้ทรงได้ละ เนี่ย ผมมาแต่งทรงให้เขาได้ละ แรกๆต้นเล็กๆก็ฉีดอยู่นะครับยาเคมีต่างๆก็ฉีด แต่พอพักหลังพอ ผมฉีดแล้วครั้นี้เขาบอกต้นทุนมันเยอะ ยาชุดหนึ่งก็สองพันกว่า สามพัน บางทีไม่ได้ลูกให้เขาเลยบางทีแถมตายเขาว่าอย่างนี้เนี่ยอย่างต้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องฉีดละ เอาชีวภาพไปเลย เนี่ยรุ่นเนี้ย รุ่นนี้แรกๆก็ใส่เคมีนะครับพักหลังคือ ไม่ได้ให้ ให้ใส่ละ เขาซื้อแต่ ปุ๋ยคอกมาให้ผมทีละ เนี่ยทีละครึ่งถุงให้ผมใส่ทีละครึ่งถุงขี้วัว ก็ดูต้นนี้ มันก็งามนะครับมันก็แปลกอยู่ บาง ของผมเองอ่ะผมต้องฉีดยาทำบำรุงกับใบร่วง แต่ดินมันก็ต่างกันอย่างว่า กับใบร่วงแต่นี่ใบไม่ร่วงเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย ดู แปลกไหมทุกคน ก็เลยเอามาให้ดูครับเป็นแนวทาง